ครับนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบก็ได้เดินทางลงมายังบ้านพักในหมู่บ้านนาวีทองสองอยู่ในซอยสัตหีบสุขุมวิทสี่สิบเอ็ดนะครับตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อนำกำลังกันมาช่วยเหลือชีวิต สัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงต้องขอกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือนะครับ พี่ดีครับ
ว่าไงคะ
เห็นไหมพี่ครับมันเกิดเหตุอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็แมวมันชอบอยู่ตามรถตู้พ่อจะอยู่ไอ้ล้อหน้าใช่ไหม
ครับ
แล้วมันไม่รู้ยังไงมันเข้าไปเนี่ย
แมวเหรอครับลูกแมวเหรอครับ
แมว ลูกแมว
พี่เลี้ยงไว้เหรอฮะ
ไม่ของบ้านหลังนู้น
อ๋อเป็นแมวของเจ้าของบ้านหลังนู้น
เออของบ้านหลังนู้นเขาเป็นมันเป็นแมวจรแล้วป้าเขาเห็นมันมาคลอดลูกเขาก็ให้มันกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็อยู่ตามเนี่ยมันชอบมันชอบอยู่หน้ารถ
อ่าครับ
ปกติรถจะหันหน้ามาทางนี้
ชอบมาเล่นอยู่บริเวณรถพี่
รถพ่อเขา
แล้วได้เกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วอยู่ๆได้ยินเสียงร้องตอนเช้า
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
เราก็ เมื่อวานนี้
ครับ
เอ้ยมันเสียงแมวร้องแล้วป้าบอกว่าเพนแมวอ่ะมันเข้าไปใต้ท้องรถนะ
ครับ
ก็แฟนก็เข้าไปช่วยดูพ่อเพื่อนก็เข้าไปช่วยดูก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า
ลูกแมวยังติดอยู่ในรถของพี่อยู่
ใช่ใช่
เอาออกไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้
เบื้องต้นมีการแจ้งหน่วยงานรัฐไหม
แจ้งไอ้สี
แจ้งหน่วยงานรัฐมาแล้ว
สีแดงอ่ะ
ครับแล้วเข้ามาแล้วเขาว่าทำไงบ้างครับ
เขามาว่าไงโย่ง
เขาบอกว่าเอาออกไม่เอาออกไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ไม่ได้
พอพอบอกว่าช่วยไม่ได้แล้วเจ้าของทำไงครับพี่
เขาก็จนปัญญาเขาบอกเขาก็จนปัญญา
ทำใจเลย
เขาบอกได้ยินเสียงมันแล้ว มันเหมือนบาดใจเขาว่าอย่างเงี้ยเขาก็ให้มาบอกให้เราช่วยเหลือเราก็ช่วย
ครับ ครับ
ให้ลุงข้างบ้านมาช่วยก็ช่วยไม่ได้
แล้วพี่รู้ว่าแมวติดอยู่ในเนี้ย ในเมื่อรู้ว่าช่วยไม่ได้พี่รู้สึกยังไงครับ
ก็เครียดอ่ะวันนี้เครียดทั้งวันเลย
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ครับแมวติดอยู่ในนะ
ร้องทั้งคืนเลยเนี่ย
สงสารเขาเหรอครับพี่
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน
คือตอนนี้พี่อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าแมวยังเล็กมากเลยแล้วไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาสองวัน
จะทนเห็นมันอยู่ในนั้นไม่ได้
อืมมันพอเราเราก้มไปใช่ไหมมันก็เอามือมากวัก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 ให้เราช่วยอ่ะ
ครับ งั้นก็ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทั้งสองนายนี้นะพี่ครับ
ค่ะ
ว่าจะช่วยเหลือกันได้หรือเปล่านะครับ
ขอให้ได้นะ
นี่นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทีมมอเตอร์แลนด์ของหน่วยกู้ภัยสัตหีบนะครับก็ มุดเข้าใต้ท้องรถตู้คันนี้แล้วนะฮะ
แม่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 
เพื่อทำการช่วยเหลือชีวิตแมวที่ติดอยู่ในซอกนะฮะ
ไหนอะ
เห็นไหมได้ยินเสียงมันร้องไหม
เออที่มันลงอ่ะ
พี่เอกเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าแมวติดอยู่บริเวณไหนครับพี่
น่าจะไม่ถังแก๊สตรงใต้ถังแก๊สก็คัสซีครับ
อยู่ในในตัวคัสซีรถเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราจะสามารถช่วยเหลือออกมาได้ยังไงใช้วิธีไหนครับพี่
เดี๋ยวเปิดเสียงแมวล่อก่อน
รอให้แมวออกมาตรงจุดที่เขาเข้าไปเหรอครับ
ใช่ครับจะได้รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนของตัวรถครับ
ครับ
ตรงนู้นป่ะมงคล ตรงนู้นป่ะ ทาง
กำลังหารูอยู่ ตรงนี้คือตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้วมันติด กำลังหารูที่มันเข้าอยู่ไม่รู้มันเข้ารูไหนได้
ตอนนี้นะครับแมวก็ส่งเสียงร้องอยู่ตลอดเวลานะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังหาจุดที่แมวนั้นได้เข้าไปติดคาอยู่ น่าจะอยู่ในแท็กซี่ของตัวรถคันนี้นะครับ
เอาเอายางขึ้นรองก่อนนะครับมัน นี่ครับเอาแม่แรงขึ้นแล้วเอายางขึ้นเลยใครมาเกาะขากู
ไอพี่เอาขึ้นเลย
พี่ใครขึ้นได้เลยครับ เพราะมันต้องแย่รู
ลูกรอนิดนึงนะลูกนะ
มันต้องแย่รูตรงนี้เพื่อกันไม่ให้มันถอยกลับมาอีก
แล้วมันมันล้วงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้หารูล้วงไม่ได้ มันแค่สี่ตัน
รอนิดนึงนะลูกนะ
ได้ได้
ครับลูกนิดนึงนะลูกนะโอเคลูกนิดนึงนะ นี่นะครับแมวก็พยายามล้วงขาออกมานะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เรานั้นสามารถจะดึงเขาออกนะครับแต่ยังไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในคัส
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้เร็ว
เขาเรียกอะไรพี่ตรงนี้ท่อนนี้เด็กท่อนนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มา คัสซีครับ
เป็นคัสซีตัวโครงรถเหรอครับ
คัสซีโครงรถครับ
คัสซีโครงรถนะครับ ซึ่งแมวนั้นเข้าไปบริเวณช่อง ซึ่งยังหาจุดที่แมวเข้าไปอยู่นะฮะ มาช่วยแล้วนะครับโอ้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะ
ดึงไม่ได้เหรอ
ฮะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกมาช่วยแล้วลูกโอ้มาช่วย
ดึงไม่ได้รูเล็ก
รูแค่นิ้วชี้ดิ
แล้วครับ มาช่วยแล้วนะลูกนะโอ้โอ้ไม่ต้องกลัวลูก
ก็มีอย่างเดียวคือว่าต้องหารูด้านหน้าแล้วให้แหย่มันออกข้างหน้า
ครับครับลูกมาช่วยแล้วลูกมาช่วยแล้วลูก
อ่ะ
โอเคลูกรอนิดนึงนะลูกนะนี่นะครับแมว
ตอนนี้
พยายามจะ
ตอนนี้ไม่มีใครขึ้นแม่แรงได้ใช่ไหม
ส่งสัญญาณแล้วก็ล้วงมือตัวเองออกมาเพื่อให้ เจ้าหน้าที่หาทางช่วยเขาออกไปให้ได้นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าอย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวผมจะถอยหลังไป
ครับลูกครับ โอ้ลูกลูก
ผมจะขึ้นอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวมันได้รูเลย
กลัวเหรอลูกเหรอโอ้ลูกลูก นี่ไงลูกอยู่เป็นเพื่อนนะลูกอยู่เป็นเพื่อนนะลูก
ระวังระวังนิดนึงนะมันจะขึ้นจะขึ้นไม่แรงระวังมันไหล
ครับครับ ครับครับ อยู่เป็นเพื่อนนะลูก ครับครับลูกครับ
น่าจะมาจากข้างหลังอะว่านี่ข้างหน้ารูมันแคบลงแคบลง ซึ่งมันก็ไม่สามารถกลับตัวได้นะ
เดินหน้าตลอด
ใช่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รู้แล้วนะครับว่าน้องนั้นได้ติดคาอยู่บริเวณใดของตัวรถแต่ยังไม่สามารถหาจุดที่น้องเข้าไปได้ จึงต้องใช้แม่แรงนั้นยกตัวรถขึ้นนะครับเพื่อที่จะสามารถดำเนินการทำงานได้ง่ายและสะดวก นี่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการที่จะหาวิธีช่วยน้องออกมาให้ได้อย่างปลอดภัย
มันมาไม่ถึงนี่อ่ะ เร็วเมีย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 ว เมียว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 
ไม่มีรูเลย
อืม
รอเดี๋ยวนะครับ รอเดี๋ยวนะลูกนะ
ด้านบนมันก็
มาช่วยแล้วนะลูกนะ
ด้านบนมันก็ตันหมด
นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง
หนูเนี่ยเข้าจากด้านด้านท้ายรถ
หนูเข้ามาจากตรงไหนหนูเข้ามาตรงไหน หนูเข้าตรงไหนลูกหนูเข้ามาตรงไหนไปทีกลับไปตรงนั้นสิ ตรงไหนลูก นี่นะครับเป็น
ไปไหนดูท้ายรถใช่ไหม
คัสซีนะครับเป็นคัสซีรถที่มีทรงสี่เหลี่ยมนะครับยาวตลอดคันนะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พยายามหา จุดที่แมวจะเข้าไปได้นะครับแต่ยังไม่สามารถหาจุดนั้นได้เจอนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจว่าแมวนั้นเข้าไปได้ยังไงนะฮะ หันหัวลูกหันหัวมาโอเคลูกอาจับมือพ่อไว้จับมือไว้ จับมือพ่อไว้นะจับมือไว้จับมือไว้ลูกจับมือไว้จับมือไว้อะ จับมือไว้จับมือไว้อะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
แต่ไงต้องผ่าหลัง
คร
เออัผ่าเลย
บ ครับลูกครับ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 ไม่ร้องนะโอเคโอเคจับมือพ่อไว้โอเคจับมือกันไว้จับมือกันไว้ลูกจับมือกันไว้นะ จับมือกันไว้ลูกจับมือกันไว้
ผ่าเลยข้างบนงั้นเอาไม่ได้หรอก
จับมือกันไว้ลูกจับมือกันไว้ลูกจับมือกันไว้นะ พ่อมาช่วยนะลูกนะ ช่วยลูกพ่อมาช่วยหนูนะลูกนะ
ไอ้ตัวถังคนที่ข้างบนข้างบนคัสซีมันเจาะทะลุลงมาข้างล่างได้ปะวะ
ในตอนนี้นะครับผู้เป็นเจ้าของรถตู้คันนี้ ได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่นั้นใช้เครื่องเจียตัดเหล็ก เพื่อเปิดช่องบริเวณที่น้องติดคาอยู่ให้เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือนำตัวน้องออกมาให้จงได้ ก็ต้องขอขอบคุณหัวใจของพี่เจ้าของรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยเอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะสามารถออกมาได้สำเร็จหรือไม่
โก้เอาไหม
ถึงค่าการผ่าเหรอ
กูไม่อยากให้มันมาเล่นตาม
ขอนเคิร์นมีนะบอกเรียกเราได้เลย
อ่า
ใช่ไหมอ้วน
เดี๋ยวขาหน้าขาหลัง
มา
เอาออกไปแล้วออกมามึงออกมาเออออกมา
อ่ะ ค่อยๆออกลูกเดี๋ยวบาดนะลูกนะค่อยๆออกนะ
ไล่หน่อยไล่หน่อยพี่อ้วนดัดลงมาอีกหน่อยพี่
เอาเพลงได้แต่ขามาเลยว่ะ
เออค่อยๆตามมาได้ตัว
พี่เอกพี่เอกมือล้วงหรือว่าไงอยู่ข้างใน
หลวงก็ปล่อยมันหวยว่าเอกปล่อยมันเดินออกไปแล้ว นะเอกปล่อยปล่อย ปล่อยมันให้มันโผล่มากันอ่านมาออกแล้ว
มือมือมือหนูลองมือลูก
ออกยังออกยัง
มือมืออ่ะโอเค
ออกแล้ว
ออกแล้วเลย
ได้ไหม โอเค
ออกแล้วออกแล้วโอ้
โอเค ลูกโอ้ด
เอา ขาดครึ่งเลยว่ะเอาค้อนมา
ี ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฮะ เอาค้อนมา
ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหล
โอเคครับนี่นะครับตอนนี้เจ้าที่ก็สามารถช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยแล้วนะฮะ
ฮะ
เป็นไงลูกไม่สนแล้วนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บนะ
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาแมวออกจากรถก่อน
โอเคโอเค โอเค นี่นะครับทะเบียนรถที่แมวนั้นเข้าไปนะฮะ พี่ครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับที่เจ้าหน้าที่
ดีใจสิออกมาแล้วเนี่ยสงสารมันดูสิหิวใหญ่เลย
ครับ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยมันเป็นผู้ตัวเมีย
ไปติดอยู่กี่วันนะพี่ตกลงสองวันเลยนะ
สองวัน
ตัวผู้
ตัวผู้เหรอ
ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือ แมวออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาช่วยเหลือพี่ไหมครับ
จ้า ก็ขอบคุณมากนะที่ว่ามาช่วยเหลือวันนี้ถ้าไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็แย่นะ
ครับ
แล้วก็อ้วนด้วย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิต
ครับ ครับ <laughs> ครับ
แต่เจ้าหน้าที่สิบกว่าคน
ดีใจไหมครับพี่ดีใจไหมฮะ
ดีใจมากดีใจมากสงสารมันเนอะ
อ่า อย่าซนอีกนะลูกนะ อย่าซนอีกนะลูกนะรู้ไหม
เฮ้ดีใจมากเลยครึ่งตัวใช่ไหม
เออ ดีใจว่ะมันแม่มันก็ไม่มีแล้วสงสารมันว่ะ
อ่า อย่าซนอีกนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีนะลูก
ภาระล้วน
เออ